พี่พัดค่ะ พี่พัดรู้ไหมคะว่ามีซีรีส์เกาหลีหลายเรื่องที่พัฒนาบทมาจากหนังสือการ์ตูนค่ะ
จริงๆก็พอจะรู้อยู่บ้างค่ะเพราะว่าในช่วงที่พี่เคยดูซีรีส์แรกๆเนี่ยก็น่าจะมี Full House แล้วก็เจ้าหญิงวุ่นวายเนาะ
วันนี้นะคะแอบรู้หลังดูซีของเราเนี่ยก็จะมาคุยกันเรื่องการ์ตูนเกาหลีหรือว่ามันฮวาค่ะ คำว่ามันฮวาเนี่ยแปลว่าการ์ตูนค่ะ โดยมีรากศัพท์มาจากคำว่าม่านฮวาในภาษาจีนค่ะ ที่หมายถึงการ์ตูนของจีน คำนี้เนี่ยก็ยังเป็นรากศัพท์ของคำว่ามังงะ หรือว่าการ์ตูนของญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ
ซึ่งคำนี้เนี่ยก็สร้าง Impact เนาะให้กับแบบว่าอุตสาหกรรมบันเทิงด้วยเนาะแล้วมันก็เลยทำให้แบบว่าเมื่อเดือนตุลาคมปี 2021 เนาะปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกคำนี้ค่ะคำว่ามันหวาที่เป็นคำภาษาเกาหลีเนี่ยก็ถูกบรรจุลงในพจนานุกรมภาษาอังกฤษนะคะของออกฟอร์ดด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะรู้เรื่องความเป็นมาเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปในช่วง 1910 ถึง 1945 ค่ะ ในช่วงนั้นเนี่ยเกาหลีใต้ก็ยังคงอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นค่ะ ทำให้ได้รับวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนี่ยมาผสมผสานกับวัฒนธรรมของเกาหลี รวมถึงการวาดการ์ตูนเองด้วยค่ะ โดยคำว่ามันฮวาเนี่ยเริ่มปรากฏใช้ตั้งแต่ 1920 ค่ะ ด้วยเนื้อเรื่องที่มีเนื้อหาที่ประเด็นเกี่ยวข้องกับทางการเมืองซึ่งทำให้รัฐบาลตอนนั้นเนี่ยก็ไม่พอใจแล้วก็มีการสั่งแบนสื่อสิ่งพิมพ์เหล่านั้นค่ะ แล้วก็แทนที่ด้วยมันฮวาที่มีเนื้อหาตลกขบขันค่ะ
อืม อืมอืม
แต่ว่าภายหลังการได้รับอิสรภาพในปี 1948 เนี่ยมันฮวาที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยก็เริ่มกลับมาอีกครั้งค่ะ แต่ว่ารัฐก็ยังคงไม่พอใจแล้วก็ใช้อำนาจในการสั่งปิดอยู่ค่ะ
อืม
จนในช่วง 1950 ช่วงสงครามเกาหลีมันฮวาก็ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องมือทางการเมือง โดยรัฐเนี่ยก็ใช้มันฮวาเป็นสื่อในการพรอพกันดาให้คนเข้ามา
อ
เข้าร่วมสืงคราม
ม
แต่ว่าทางฝั่งของประชาชนเนี่ยก็มีการใช้มันฮวาในการต่อต้านแล้วก็นำเสนอประเด็นทางสังคมค่ะ ซึ่งก็ทำให้รัฐเนี่ยไม่พอใจแล้วก็ออกกฎหมายเซ็นเซอร์มันฮวาเหล่านั้นอยู่ค่ะ
อืม อืม
จนในช่วง 1960 เนี่ยมันฮวาก็เริ่มกลับมาเติบโตอีกครั้งค่ะ เพราะว่ามีการเปิดร้านมันฮวาบัง
อาซึ่งมันฮวาบังเนี่ยก็คือมาจากคำว่ามันฮวาที่หมายถึงการ์ตูนเนาะบังที่หมายถึงแบบห้องอะไรอย่างนี้นะคะพอรวมกันมันก็คือเป็นร้านการ์ตูนหรือก็เป็นคาเฟ่การ์ตูนของเกาหลีนี่แหละก็จริงๆอันเนี้ยก็หลายคนอาจจะเคยเห็นมาจากซีรีส์25 21เนาะที่มันจะเป็นร้านที่เอาไว้สำหรับยืมหรือคืนหรือเราจะสามารถไปซื้อหนังสือก็ได้ค่ะ
ด้วยกระแสของมันฮวาบังนั่นเองนะคะ แล้วก็ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยได้รับอิทธิพลจากมังงะทางฝั่งญี่ปุ่นแล้วก็
อืมของญี่ปุ่นอืม
คอมิกจากฝั่งตะวันตกในช่วงเกาหลีใต้อะค่ะทำให้มันฮวาเนี่ยมีเนื้อเรื่องที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งรักโรแมนติก
อืม
ดราม่า กีฬา หรือว่าแอคชั่นค่ะ
อืม
ซึ่งโดยเฉพาะตัวมังงะที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่นแล้วก็ซีรีส์ความรักโรแมนติก
ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในช่วงนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนอย่างที่เมื่อกี้น้องพิมพ์บอกว่าช่วง 1980 ใช่ไหมที่มันแบบกลับมาบูมถูกไหมคะก็จริงๆแล้วมันฮวาเนี่ยก็บูมในช่วงหนึ่งค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปยังไม่ถึง10ปีดีเลยค่ะแบบว่าถ้าทุกคนยังจำกันได้เนาะใน Reply 1988 มันจะเป็นช่วงโอลิมปิกใช่ไหมคะ
อ่า
คือช่วงนั้นเนี่ยมันมีการมาถึงของเกมฟามิคอมด้วยในละแวกใกล้ๆกันเนาะก็คือถึงเราจะเห็นแก๊งด็อกซอนอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานค่ะมันก็จะเป็นช่วงซบเซาของมันฮวาก็คือเด็กๆอ่านการ์ตูนน้อยลงหันไปเล่นเกมมากขึ้นมันก็เลยทำให้แบบว่าเขาเรียกว่าร้านมันฮวาบังก็ค่อยๆแบบเสื่อมสลายหายไปตามช่วงเวลาตอนนั้นเหมือนกันซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยก็มันฮวาบังเนี่ยจริงๆเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีแล้ว
อ่า
ปัจจุบัน มันน่าจะเหลือเป็นถ้าทุกคนคุ้นเคยกันก็น่าจะเป็นเหมือนในซีรีส์ True Beauty ค่ะที่มันจะเรียกว่ามันฮวาคาเฟ่เนาะมันก็จะเป็นสถานที่ที่ ให้เราเนี่ยไปอ่านการ์ตูนแล้วก็จะมีแบบว่าของกินให้กินเล่นจุกจิกเล็กๆน้อยๆรามายอนอะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากที่มันฮวาบังเนี่ยค่อยๆซบเซาไปใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นยุคหนึ่งค่ะเป็นยุคอินเทอร์เน็ตก็เป็นช่วงปี 2000 เนาะทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นการ์ตูนเองเนี่ยก็พัฒนาตัวเองเหมือนกันค่ะก็ปรับเปลี่ยนจากรูปเล่มเนาะมาอยู่บนเว็บก็เลยเรียกว่าเว็บตูน ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถอ่านการ์ตูนได้ผ่านเว็บไซต์ซึ่งในเกาหลีเนี่ยก็จะมี2เว็บดังๆแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Naver
Never
Webtoon กับอีกอันหนึ่งคือกากาว
ใช่ค่ะกาเกาค่ะ โดยจุดเด่นของเว็บตูนนะคะก็คือการมีลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะต่างจากมังงะแล้วก็ comic อย่างสิ้นเชิงเลยค่ะแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่แปลกใหม่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็
อืม อืม
ยังคงเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนสังคมของ เกาหลีได้ค่ะ
อืมอืม
เช่นปัญหาแบบการบูลลี่ในโรงเรียนหรือว่าปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงเรียนก็เคยถูกเอามาใส่ในเว็บตูนอยู่หลายครั้งเหมือนกันค่ะ
อ่า อืม
ทำให้ตั้งแต่ปี 2000 เนี่ยรัฐบาลก็ได้มีการสนับสนุนทั้งมันฮวาแล้วก็เว็บตูนเนี่ยในฐานะที่เป็นวัฒนธรรมฮันรยูค่ะที่สำคัญเพราะว่ามีประโยชน์ในการผลักดันเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็นำเสนอวัฒนธรรมต่างๆของประเทศได้ค่ะเช่นเดียวกับดนตรีเคป๊อปแล้วก็ซีรีส์เกาหลีนั่นเองค่ะ
อืมก็จริงๆก็เรียกได้ว่ามันฮวาเนี่ยเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมฮันยูเนาะที่สำคัญก็เป็นตัวที่ช่วยขับเคลื่อนแล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมให้แบบของเกาหลีเนี่ยให้ไปทั่วโลกแล้วไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นเหมือนที่เมื่อกี้น้องพิมพ์บอกว่ามันมีซีรีส์หลายๆเรื่องเนาะที่แบบทุกวันนี้เราดูกันอย่างเช่นอย่าง Stranger from Hell หรือ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ True Beauty หรืออะไรก็ตามที่ตอนนี้ก็ผลิตมาจากเว็บตูนที่ก็สร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ถ้าใครนะคะมีเว็บตูนเรื่องไหนที่อ่านแล้วชอบหรืออยากแนะนำให้เราสองคนอ่านค่ะก็คอมเมนต์มาที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ดูซีรีส์ให้ซีเรียสต่อไปด้วยนะคะ
สำหรับใครนะคะที่ดูซีรีส์มาแล้วมีเรื่องราวที่สงสัยนะคะแล้วก็อยากรู้อยากหาคำตอบเนี่ยก็บอกเราได้เลยค่ะเราอ่ะจะไปดูซีรีส์แล้วก็ไปหาคำตอบค่ะมาให้ในรายการแอบรู้หลังดูซี